สวัสดีพี่น้องมาเที่ยวอีกแล้วนี่ฟาร์ม ป้าเจี๊ยบนะคะทุกคน รอรถเข้าไปข้างใน นู่นฟาร์มนะคะทุกคน มาเที่ยวฟาร์มแต่ไม่ได้เที่ยวทุกคนอยู่ในกระจก <laughs> ฟาร์ม ฟาร์มป้า ป้าจี๊บ ก็มีอาหารเลี้ยงด้วยนะทุกคน ส้มตำเหรอ มีส้มตำด้วย น่ากินมาก บรรยากาศ ฟาร์มที่ ทางเข้าทางเข้าจะอยู่ด้าน นั่งรถนี้มานะทุกคน นั่งรถนี้มา ข้างในครับ
นั่งได้นะ นั่งได้นะอ่า
กุ๊ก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  กุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊กไก่
อ่ะมีไปแล้วอ่าเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะ
เลยค่ะจับเลยสองมือเลยลูกสองมือเลยฮึบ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  จับได้ไหมลูกจับได้ไหมโอ้โห จับเลยสองมือจับเลยจับเลย จับเลยใครจับได้แล้วนะคะมองกล้องแล้วก็เอาไปใส่ถังได้เลยลูก โอ้โหจับเลยลูกจับเลยไปใส่ถังเลย กบมันกระโดดหนีค่ะหนูกระโดดตาม
ดำนากันดำนากัน
คุณแม่ค่ะแล้วก็ไม่ค่อยมีใครทำแล้วนะคะสมัยนี้นะคะเทคโนโลยีไปไกลมากจะใช้เป็นโดรนการเกษตรนะคะงานแป๊บเดียวได้ข้าวเต็มนาเลยนะคะแต่วันนี้นะคะเรามานะคะเป็นชาวนาตัวจิ๋วนะคะ เด็กๆนะคะ ต้องลองนะลูกต้องลองให้สุดอ่ะได้ต้นกล้าแล้วยังไงคุณยายใจดีมากเลยสอนน้องปลูกข้าวเสร็จแล้วปักลงไปเลยลูกไหวไหมครับไหวไหมลูกปักลงไปฮึบฮึบโอ้โห โอเค
ฟาร์มทุกคนข้าว มีข้าว แปลงข้าว อือหือ